ตลาดน้ำเรือบินจัดพิธีบวงสรวงสมโภชมหาพุทธาเทวาภิเษกองค์ท้าวเวสสุวรรณ ณ มณฑลพิธีตลาดน้ำเรือบิน ท่านองคมนตรีพลเรือเอกพงเทพหนูเทพ ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานกล่าวเปิดงานพิธีบวงสรวงสมโภชองค์ท้าวเวสสุวรรณ ณ บริเวณมณฑลพิธีลานประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณตลาดน้ำเรือบิน ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายบัลลังก์แตงอ่อนผู้บริหารตลาดน้ำเรือบินประธานผู้จัดสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยนางรัตดาวัน ณ บำรุง นายรักธรรมแตงอ่อน กรรมการผู้จัดการบริษัทเก็ตบิลเดอร์จำกัด ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารจากหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษาสถานประกอบการ แขกผู้มีเกียรติและพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอบางพลีเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียง ท่านองคมนตรีพลเรือเอกพงเทพหนูเทพประธานในพิธีจุดธูปเทียนเครื่องสังเวยบวงสรวง โหรฉัตรชัยหัวหน้าคณะโหรพราหมณ์เจ้าพิธีอ่านโองการบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์อ่านโองการบูชาสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณเชิญเครื่องสังเวย ประธานในพิธีถวายพวงมาลัยโปรยข้าวตอกดอกไม้พระครูปิยกิจจาธรพงษ์นรินทร์ปิยังกโร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบางฉลงนอกนำคณะพระภิกษุสงฆ์จากวัดบางฉลงนอกจำนวนเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาสมโภชองค์ท้าวเวสสุวรรณจากนั้นประธานในพิธีท่านองคมนตรีพลเรือเอกพงเทพหนูเทพประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นายบัลลังก์แตงอ่อนผู้บริหารตลาดน้ำเรือบินประธานผู้จัดสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณพร้อมด้วยนางรัตดาวันณบำรุงนายรักธรรมแตงอ่อนกรรมการผู้จัดการบริษัทเกตบิลเดอร์จำกัดและแขกผู้มีเกียรติร่วมกันถวายภัตตาหารจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยบรรยากาศภายในงานมีตลาดนัดและซุ้มอาหารไว้คอยบริการให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธีต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพลเอกเชษฐาฐานาจารูเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกองค์ท้าวเวสสุวรรณพร้อมด้วยคุณหญิงอรวรรณฐานาจาโรโดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์สนิทชวปุญโญเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคมประธานคณะกรรมการศูนย์ควบคุมการไปต่างประเทศสำหรับพระภิกษุสามเณรหรือสตพหัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ห้าประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีเจิมแป้งเบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณจำนวนสามองค์โดยขนาดขององค์ประธานมีความสูงสี่เมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรองค์บริวารทั้งซ้ายและขวามีความสูงสองเมตรแปดสิบเซนติเมตรประดิษฐานบริเวณทิศตะวันออกของตลาดน้ำเรือบินโดยมีพระสงฆ์สี่รูปนั่งประจำอาสนะสวดมหานาคพระอริยสงฆ์เก้ารูปนั่งปลกปลุกเสกประจำธรรมาสน์จากนั้นประธานฝ่ายสงฆ์จุดเทียนชัยประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนพระพุทธมนต์ประธานผู้จัดสร้างนายบัลลังก์แตงอ่อนและตัวแทนผู้มีเกียรติจุดเทียนวิปัสสีจุดเทียนนวหรคุณพระมหานาคเจริญพระพุทธมนต์สวดพุทธาภิเษกพระเกจิห้ารูปนั่งปลกอธิษฐานจิตประธานผู้จัดสร้างถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรผู้เข้าร่วมพิธี บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณรับเหรียญวัตถุมงคลองค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นบันดาลโชคและรุ่นบันดาลทรัพย์เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับการจัดสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสามองค์ในครั้งนี้เพื่อเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวและเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระจายรายได้ลงสู่ชุมชนเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยตลอดจนเพื่อสร้างจัดพื้นที่ให้เกิดเป็นมงคลสถานในชุมชนจนสามารถจัดตั้งเป็นกองทุนสร้างบุญเพื่อนำรายได้ก่อเกิดเป็นสาธารณกุศลต่อไป
กัมมังปณิทิเตปทังกินังปทังกินานิกตวานาปันตันเต ปทังกิเน ภุมมาจวรวจนังสันทโว ยังโส โห โน ภะคะวะ อานาปารมิสัมปันโนเม ตังไตเมตังไตยังโส โห โน ภะคะวะ ปัญญาอุปจปารมิสัม
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน